ตามทำไมจะอาบน้ำ เฮ้ยตามตลอดเลย ไม่ปล่อยไล่ออกแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ก็จะทำงาน โอ้โห ไม่ทำอย่างนี้ได้ไง
คำเตือนดูอีปิกไทม์ตอนกินข้าวระวังขำจนสำลักนะ หากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง
6 ล้าน sub เดี๋ยวเป็นอะไรเอาอะไร ไอพี่แป๊บนึงพี่เดี๋ยววันนี้ผมมีงานต้องทำพี่เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมพี่ วันหลังได้ไหม มีงานเยอะมากพี่เดี๋ยว พี่เอกแป๊บนึงเฮ้ยอะไรครับเนี่ยไม่วันนี้ผมมีงาน เดี๋ยวผมต้องเข้าประชุมแล้ว เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ก็จะทำงาน ไอ้ ไม่ผมจะต้องคุยกับลูกค้าพี่แป๊บนึงได้ไหมแต่ต้องยังอยู่เงียบได้ไหม ไม่คือ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ดิวะอย่าทำอย่างนี้ดิวะ ไอ้ คนไอ้ของเงียบๆนะโอ้โห ช่วงนี้แม่งจังไรวะเนี่ยไม่บอกก่อนไม่รู้ทำอย่างนี้กูทำงานยังไง ไม่แม่ชัวร์คนกูไม่ได้ กูรอกินของกู กูรอกินของกูได้เอาอย่างนี้ใช่ไหมเล่นผิดคนแล้วมาดูใครจะชนะกันมาดูใครจะชนะกันนี่ ตลกไหมตลกไหมทำใช่ไหม เอาไงเอาไงตามยังไงเอาไงเอาไงจะทำยังไงเอาไง ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือน เอาเข้าไปเอาเข้าไป กูจะยังไง เล่นอันอื่นได้ขออันเดียวอันนี้อันเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมเต็มที่ให้ผมไม่เถียงละ ฮะ ฮะ อะ
ฮะ
เป็นอะไรเนี่ย อ่ะถอยหลังไปนิดนึงได้ไหมครับ โอเค ไปทำแม่งแล้ว เฮ้ย โซฟาพัง พี่เอกไม่หล่อ พี่เอกไม่หล่อ
พี่เอกไม่หรอ
จีบทับทิมก็ไม่ติด จีบทับทิมก็ติด
เดี๋ยวทับทิมก็ไม่ติด เดี๋ยวทับทิมก็ไม่ติด
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันมีอะไรแปลกๆนิดนึงนะเมื่อกี้โอ๊ยโอ๊ย ไม่ถ่ายได้เลยแต่เพลงอะต้องส่งตอนนี้เดี๋ยวขอท่อนเดียวผมแค่ร้องประสานครั้งเดียวจบแล้วเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้นะอย่าเดินตามผมนะ แป๊บเดียวนะนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนะลงไปก่อนลงไปก่อน นั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวไอ้ อยู่ยังไงอะตรงนี้ รอแป๊บหนึ่ง ไม่เดี๋ยวผมเปิดทีวีให้นั่งก่อนได้ปะนั่งเนี่ยดูนั่ง วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่กูคุยกับพี่เอกกูคุยกับพี่เอกตอนนี้พี่เอกกูคุยอยู่ตอนนี้ พี่ทับทิม ทับทิมทับทิม ภาณุ เดี๋ยวอัดคลิปแป๊บหนึ่งนะจริงๆต้องถ่ายเอสมาวันนี้ นั่นแหละเงียบๆ แบบ ไอซ์มาผมถ่ายแป๊บเดียวอยู่อ่ะ ถ่ายเอสมาก่อน กูจะทำมาหากินเฉยๆต้องเสือกกับงานกูด้วย คือมันเยอะไปเว้ย เอสมามันเน้นเสียงอันนี้มันเสียงดัง โอ้ ไม่ได้ คนฟังหูแตกมันต้องพูดว่ามันเปิดเสียงไมค์อยู่ตอนเนี้ย 안녕하세요 สวัสดีครับผมคิดว่า พวกมึงท้าผิดคนแล้วเว้ย
ช่วยหน่อย
วันนี้อยู่กับช่อง Epic Time นะครับทุกคน ก็อยู่ดีๆมันก็พวกนี้ก็มาเฉยนะทุกคน เฮ้ย ลุง เอาจริงป่ะเป็นเอสเอ็มเป็นที่โคตรสกปรกเลยจริงๆ เอาละทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราจะมากินไก่ ชุบมัน ASMR กูไม่ได้เลอแบบนั้น Oh yeah baby วันนี้ก็อยู่กับ Snow Onion ไก่ spicy เฮ้ยไม่ ไม่ เฮ้ย หยิบทำไม เฮ้ย ไม่ได้กูก็กินได้แป๊บเดียวอะดิ ทำไม่ได้ดิทำไม่ได้ Yes กูยังไม่ได้แดก ไก่มาจากเกาหลี Where you come from? You wanna go watch Netflix with me? Baby.
รสชาติเหมือนไก่เกาหลีที่กำลังจะเดินทางมาประเทศไทย
ยำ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 
Spicy.
Spicy.
ตุรุนตุนตุรุนตุนตุรุนตุนตุรุน เฮ้ยเจอเหยื่อแล้วจับจับ จับได้แล้ว จับได้แล้ว คุณตำรวจจับได้แล้ว
เราจะได้แล้ว
ดูนะ ว้าวยัง โอ้ยัง ว่าไม่ได้ลงแล้วแหละคลิปเนี้ยจะลงยังไงแบบนี้ไม่ใช่สมาน คลายแม็กคลายแม็กคลายแม็ก แมวฉันอยู่ไหนวะ
ฉันอยู่ไหนวะ
เราไม่ได้เล่นกับอาหารนะ
ไม่ได้กับอาหาร
กึ่ง
กลม
กึ่งเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมไม่เหลือไม่เหลือ
เหลือ
เราต้องถ่ายใหม่ ต้องถ่ายใหม่ เฮ้ย มันลงไม่ได้แบบเนี้ย
ไม่ได้แบบเนี้ย
มันหลุดจริงมันหลุดจริงเอโอเอโอนี่โนนี่โนนี่โนนี่เอโอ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  ไปแล้ว โอ้ยอย่าตามได้ไหม ไอ ไม่เอา ห้องน้ำ คือยังไม่ได้ทำงานเลยวันเนี้ย เอาจริงปะคลิปมันก็ยาวแล้วนะจริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วมั้ง เฮ้ย กี่โมงแล้ววะ โทรศัพท์ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมโทรแป๊บนึงนะต้องโทรแป๊บนึงนะ ส่วนตัวเฮ้ย เฮ้ย ส่วนตัวจริงๆ เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
อ๋อเหรอมันไม่มีอะไรอยู่คนเดียวครับ
ไม่มีอะไรอยู่
ไม่อยู่คนเดียวครับ
เราเสร็จงานยัง
แล้วเสร็จงานยังอ่ะ
กินข้าวยังครับ
กินข้าวยังครับ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้อยู่กับหลายคนอยู่คนเดียว
ไม่ได้อยู่
หลายคนอยู่คนเดียว
ก็นั่งอัดเพลงไปเรื่อย
นั่งอัดเพลงไปเรื่อย
อะไรนะ
อะไรนะ
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
กินไก่ทอดไปครับ
ไก่ทอดไปครับ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวสู้ๆนะครับ
สู้ๆนะครับ
โอเคครับบ๊าย
บายบ๊ายบายครับ
จบแล้ว
จบแล้ว
พี่ทำอย่างนี้ได้ไง
พี่ทำอย่างนี้ได้ไง
งานอะเข้าใจ
งานอะเข้าใจ
แต่เรื่องสาวเรื่องสาวเรื่องสาวพี่ทำอย่างนี้ได้ไง
เรื่องสาวอย่างนี้ได้ไง
ชีวิต
ชีวิต
นะเว้ย
นะเว้ย
เออตลกตลกตลกเฮ้ยมันจะจบตอนไหนวะ
มันจะจบตอนไหนวะ
คือวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
วันนี้ไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย พอแล้ว
พอแล้ว
คลิปยาวไม่พออีกเหรอ
คลิปยาวไม่พออีกเหรอ
โอ้ย จ้า
จ้า
เดินไป3 ก้าว กูไม่อยู่แล้วไอ้ โอ้อะไรครับเนี่ยเอาจริงว่ากูไม่อยากอยู่แล้วกวนตีนมากเลยเอาจริงว่ะเขาเอาจริงนะช่วงนี้หนีออกมาบ้านแล้วยกบ้านให้เลยไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
ไอ้เฟิร์สขึ้นรถไปด้วย
ไปแล้วหนีแล้วเหรอเก่งใช้ชีวิตตามคนอื่นเนี่ยมันน่าปวดหัวมากเลยแชมป์ตอนนี้มา3บ้านคือทุกคนขับรถหนีหมดเลยนะ อยากให้พวกเราไปบ้างให้ต่อคอมเมนต์บอกเจอกันอีพีหน้าสวัสดีครับ